แกปล้นธนาคารมาใช่ไหม ฉันดูความผิดแกแล้ว ความผิดของแกต้องติดคุก150 ปี ทุกคน จำครั้งที่แล้วได้ไหม
จำได้สิ
ครั้งไหน
ที่เราติดคุกประสาทกัน
จำได้ดีเลย
หลังจากนั้นเราออกมาเราไม่มีตังค์เราเลยไปปล้นธนาคารกันแล้วเราก็โดนจับอีกแล้ว
เฮ้ย
เขาบอกศาลตัดสินว่าเราต้องติดคุก150 ปีโอ้ให้ใครติดวะน่ะ ต้องตายก่อนเลยนะ
150 โอ้โหก็ตลอดชีวิตไปเถอะถ้าพูดอย่างนั้น
ทีเนี้ยรู้สึกว่านายคนนั้นน่ะพรชัยอยู่ข้างหน้า
อ่า พรชัยอันนี้พรชัยโอเคพรชัย
เขาชื่อพรชัยเขาบอกว่าหนีไปทางชักโครกได้ให้ทุกคนเอาหัวมุดเข้าไปในชักโครกเหรอ
ขี้ไม่ติดหัวอ่ะ
ไม่รู้อ่ะชักโครกมันมีอะไรเอาเฮ้ย
นี่แหละโฮจิมิ
ไหน ไหน
ประตูเปิดเอง
เฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ยเปิดเข้าไปดิ
แต่เขาเปิดเองเขาดิ
เฮ้ยอะไร underground
ชั้นใต้ดิน
เลเวลหนึ่ง
ใช้ระบายน้ำ
เลเวลหนึ่ง
ทุกคนไปโอ้
โอ้ยพี่ผมไหลลงผมไหล
โอ้
ต้องไปทางไหนอ่ะอันนี้อ่ะ
โอ้โห
อุ้ย
หอมมากหอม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 
พี่มา
เฮ้ยนั่น
ทำไมน้ำมันเขียวๆอ่ะพี่ ฉี่พี่ไปเนี่ย
ไม่น่าใช่
เอ๊ะลูกโป่งคุณไหมเนี่ยลูกโป่งมันคุณไหมเนี่ย
ลูกโป่งคุณนะ
อุ้ยอะไรวะน่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
เธออยากจะลอยไหม ไม่อะ ลอยไปก็ติด
เมื่อกี้ใคร
ใครตกใจเดี๋ยวก่อน สภาพนี้มึงยังตกใจอีกเหรอโอ้ขวัญอ่อนเหลือเกิน
ข้าพเจ้าเองข้าพเจ้าเอง
เฮ้ยพี่ตามมาพี่ตามมาพี่นี่ทางนี้พี่โอ้โหตกโอ้โหอะไรโอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โห
ไปต้องรีบไปเฮ้ย อุ้ย
อือหือเขียวมากเขียว
น้ำเขียว
เขาบอกให้เราไปทางนี้
มาก
นี่คือ checkpoint แล้วใช่ไหมโอเค
ดูสิ เราลงมาลึกแล้วอยู่เหมืองเลยขอดูก่อนนะคุกเขาสร้างบนเหมืองเหรอ เราต้องไปตามทางหนีไป
เออ
ตามทางเหรอไป
โดดครับโดด
ไอ้ผ งนี่มันโดนได้ป่าวะ
ผมได้เหรอได้ดิ
ได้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 
ได้ใช่ไหม
ได้โอเคตอนนี้เราอยู่ที่เหมืองนะครับใต้คุกนะฮะเพื่อเราจะหนีออกไปจากที่นี่
โอ้ เมือง โอเคเพ่
อย่าลืมจุด save นะไอ้นั่นเหยียบด้วยล่ะ
checkpoint ได้ไลน์ได้ไลน์
ท่ออย่าไปโดนนะฮะท่อร้อน
ระวังเหยียบสนิมระวังเป็นบาดทะยักนะ
โอ้ตายผมตายเดี๋ยว
ท่อร้อน
เอ้าตายได้ไงไม่ได้เหยียบ
ตัวไปโดนไง
เกมดีเกมดีมีคุณภาพ
โอ้เป็นสนิมนะฮะติดเชื้อบาดทะยัก
ใช่บาดยักตาย
ตี เอามาแล้วมา
เอามีคนตายแล้ว
อะใครตายอ่ะ
ไอเฟอร์มั้ง
พี่เปิ้ลให้ผมสอนป่ะผมสอนป่ะผมต้องสอนป่ะเฮ้ยตาย
กูถ่ายได้ยังไง
หลังจากสนิมแดกมาเป็นนาน
ไปต่อครับผม
นี่
อ่ะ
นี่เขาว่าไงพี่
โอเคเราติดลาวาอยู่มันร้อนชิบหายเลยเนี่ย
ลาวาลาวาอีกแล้ว
เรารู้ลาวาบ้านไหนเย็นวะ
ลาวาบ้านไหนเออจริง
ทำไมต้องบอกด้วยว่าลาวาร้อน รู้นะ
checkpoint นี่บังหน้าบังตาจังเลย
ไป เฮ้ยแล้วไอเนี่ยโดนได้ไหมอ่ะ
นี่อะไรเนี่ยโอ้โหพี่เหลืองเอ่ย
เอาเนี่ย
โอ้โห
เหลืองอ่อย
อันนี้เหลืองเลยน้ำอะไรเนี่ยเหลืองเหลืองเนี่ย
อันเนี้ยได้ข่าวว่ามันเป็นน้ำขี้ของนักโทษที่มารวมตัวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหกิน ใครกินข้าวอยู่ก็
น้ำขี้
โอ้
ใครกินข้าวอยู่ก็
โอ้ยอวสานฮะ
โอเคเราขึ้นไปข้างบนแล้วฮะ
เลเวลสอง
อะไร
เลเวลสองนะ
เว้น ก็คือท่อแอร์
เขาบอกว่าเขาบอกให้เราเว้นนะต้องเว้น
มันคือเว้น
ช่อง
มันคนละเว้น
สีแดงโดนได้นะสีแดงโดนได้
โดนได้อะ
มัน
ได้
ตายยังไงพี่
เป็นของมันเป็นของ
โดดแป๊บนึง
ตายไป
โอ้โหหนูทดลองไปแล้ว
<laughs> ชอบทดลองไง
ก็แห้ง
แล้วเดี๋ยวก็โดดลำบากอีกรอแม่งอีก
ก็แห้งตาย ก็แห้งตายเลยละกัน
นั่นไง
เนี่ย
เอานิ่ง
เอา
เอา
นิ่ง
ค้างเลย
นิ่ง
ถอยถอยถอย
เอาค้าง
เอามีค้างมีค้าง
ถอยก่อนนิดนึงถอย
เอามีคนค้าง
ไม่ไม่ไม่นี่คือต้องถอยนิดนึงไง
อันนี้อะไรเนี่ยอู้
ต้องถอยนิดนึงโดดขึ้นไปโดดขึ้นไป
ต้องไปยังไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยลอยโอ้โห
พัดลมพัดลมพัดลม
อุ้ย
จุด save ครับผม
แป๊บหนึ่งนะนี่เราเป็นมนุษย์เหรอเราเป็นปุยนุ่น
อย่าโดนเลเซอร์นะ
โอ้ยโอ้โหเอาพี่ผมอยู่ตรงนี้
โอ้โห
ก็ไม่บอก
กูก็ตายแล้ววะ
กันตั้งแต่เล็กแล้ว
ลงไปอย่างงี้ลงไปอย่างงี้
อยู่ตรงนี้ก็ตายอ่ะฮามุย
หลบหลบหลบ หลบตรงท่อตรงท่อ
ไม่ทัน
อุ้ยลงก่อนลงก่อนลง
เอาไม่ทันก็โดนปาด
ลง โดนปาดแป๊ดนะโดนปาดแป๊ด
อุ้ย
วิ่ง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 
ไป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 
วิ่งไปแล้วอันหนึ่งรอมัน
ไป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 
ไปแล้ววิ่ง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 
save ก่อน save ก่อนจะตายได้สะดวกสะดวกเออ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับ
save ก่อน
เสร็จแล้วครับโอ้ยพี่
รอฉันหน่อยฉันตามไม่ค่อย
มันมี
จูนใจจูนใจเย็นจูนใจเย็นนะจูนนะจูนอย่าพี่รีบนะจูนนะ
ทัน
ไอ้เปอร์มันอยู่ไหนวะ
พี่เปิดตุยเยอะๆนะ นั่งมาแล้ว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 
โอ้เขารีบเดินด้วยว่ะเขารีบเดินด้วยว่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเปิดมาแล้วนะ
อันนี้เราต้องทรงตัวบนท่อนะฮะน้ำเขียวๆนั่นก็คือน้ำขี้ที่เป็น
ตรงตัวนะ
โดดไปเลยเอือ
สีเขียวนะครับผม
อะไรเขาโดดลงไปมัน
นั่นไงลงโดนลงไปในน้ำขี้ โอ้ไม่ทันขาดคำเอ้า
เอาตาย
มีคนอยากอาบน้ำขี้อีกแล้วครับผม
เฮ้ยผมสาจะโชว์ skill
อยากอาบน้ำเขียวไงอาบน้ำเขียว
อยากโชว์ skill สักหน่อยแม่งเอ้ย
save อย่างวะเนี่ย มาดิครับ
พี่เปอร์ยังไม่เสร็จเดี๋ยวพี่เปอร์ผมมา
มันมีผักไหมอยากผักจัง
แล้วผมเซกันนะ checkpoint ผ่านได้ปะผ่านได้ปะ
โดดกายกรรม
ไม่ได้
อันนี้ต้องสีแดงนะ จูน
แกแก
โดดไม่สวย
แกแกโธ่
แหม
ไอ้ตรงเนี้ย
ปากดีแล้วเกิน
ต้องเหยียบสีแดงห้ามโดนสีเทา
ได้ได้ได้เหยียบแป๊บนึง
เมื่อกี้ ไม่รอไปละ
แล้ว แหม
อ๋อเขา checkpoint แล้วเขา checkpoint แล้วเขากล้าเล่นนะเขากล้า
มัน save แล้วบอกว่ามัน save แล้วมัน save แล้ว
checkpoint แล้ว
เล่นนะ พี่นี่ลาวาพี่ลาวา
อุ้ยเรา
เฮ้ยอันเนี้ย
อีกแล้ว
ลาวานี้ก็ทำมาจากน้ำขี้เหมือนกัน
เอาช้า
ฮะ ลาวาอะไรทำไม
ตูดพุนมาดิ
ลาวาที่มันเป็นไอติมใช่ไหมพี่
นั่นมันไอติมลาวาแฮ่
ไอติมลาวาก็เป็นน้ำขี้เหมือนกัน
แล้วคิวกูจะไม่กินอีกอะ
เฮ้ยไปแสงสว่างออกนี่ออกจากคุกกันแล้ว
แสงสว่างแสงสว่าง
ได้ยังอ่ะ
โอ้รอฉันด้วยฉันยังอยู่ตรงลาวาอยู่เลย
อันลิบลี
เอาใช่ปะ
อะฮะ
รอเขาด้วยที่เธอ
เปิดพี่ไม้ไม่ร้อนนะไปแล้วล่ะเจอกัน
พ่อเขาบอกว่าอะไร
บอกว่า
เฮ้ยดูพัดลมนี่สิมันบล็อกทางอยู่เราจะทำยังไงถึงจะทำลายมันได้กันล่ะ
ทำไมเสียงไม่อย่างนั้นนะ
ทำลายมันยังไงดีอะ
ต้องทางทำลายมัน
ทำยังไงอะ
เอาติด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 
เฮ้ย
ปุ่มนี่อะไรกด
นี่ไงปุ่มเขียวอ้าว
กดได้ไหม
อุ้ย
ปุ่มเขียว
อุ้ยอุ้ยระเบิด
ปุ่มระเบิดเลย
ระเบิดเลย
แล้วใครมาสร้างปุ่มระเบิดตรงนี้วะเนี่ย
ระเบิดเลย ไม่
เออ
รู้เอาโอ้หน้าเต้นหน้าผมติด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 
ไปแล้วนะ
ไปด้วยอุ้ยเอา
ชิบหายละ
อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
ยาม เห็นดิ
งาม
เห็นนะ
อือหือชัดเจนแล้วเดี๋ยวนะ
ชัดเจนเลยละกัน
ชัดขนาดนี้พวกมันแหกคุกพวกเราจัดการมัน
โอ้ดูหน้าดิ
หน้าหน้ายามคือ
โอ้ ชิบหายแล้วพี่
หน้ามันไม่ได้จริงว่ะ
มันปิดหมดแล้ววะพี่เอาไงดีเ
อ้าวชิปละ
เอาไงดีเนี่ย
ราเอาไงดีพี่
เอาไงเนี่ยเอาไงดีเนี่ย ไปทางไหนดี
งั้นเราเข้าคุกเลยละกัน <laughs> ไอ้นั่นนั่งขี้อยู่ดูดิ
เอาควรเดี๋ยว เอ้ย
โอ้โห
ผมเบ่งหน้าเครียดเลยนี่
เขาบอกว่าให้ใช้กล่อง ให้ใช้กล่องอะไรสักอย่างหนึ่ง
นี่ไงนี่ไง
กล่องไหนกล่องด้านหลังนี่ไง
เข้ามาเข้ามา
เฮ้ยมาแล้ว
เข้าไปใน
เข้ามา
เดี๋ยว
ท่อก่อน
จูนไหนจูนหายจูน
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
ขึ้นมาแล้วมาเร็ว
เดี๋ยวโดนคุณตำรวจเอ้ยคุณยามจับนะ
เดี๋ยวผู้คุมเห็น คุณยามเหรอ
โอเคโอเคได้แล้ว
เฮ้ยเปิดแล้ว
เฮ้ยนี่
ไม่น่าเรียกคุณแล้วนะ
ห้องครัว
ถ้าจะแหกคุกเขาขนาดเนี้ย
ก็ต้องได้ไอ้ยามมันนี่ไงเขาหลับ
อันนี้เขาหลับยางอยู่ไม่มีอะไรให้เก็บด้วยตรงเนี้ยมีบัตรมีบัตรมีบัตร
เฮ้ยเก็บ เลยเก็บบัตรเลย
เก็บบัตรมาแล้วเก็บบัตรมาแล้ว
บัตรอะไรบัตรอะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไง
มีบัตรให้เก็บ
แค่เก็บก็ประตูก็เปิดแล้วได้แบบบลูทูธ
เออว่ะ
วุฒ
เขาเรียกว่าบัตรบลูทูธ
บลูทูธนะ
เอาแล้วยามหลับทำไมยามหลับมันต้องมาดูก่อนดิ
โอ้โหดูโอ้โห
ฮะไหนโอ้เดี๋ยวโห ยืนขนาดนั้นฮัลโหล
ขอขี้ใส่หัวก่อนแล้วกัน
ยืนโอ้โห ยังไม่ตื่นนะ
ไม่ตื่นอีกอะ
ยังไม่ตื่นนะหลับยาวนะ
ขนาดนี้ สภาพ
ดูข้างนอก
เอาตรงไหนต่อเอ้ยนี่ต้องขึ้นนี่
ดูข้างนอกดิ
นี่หลับหรือตาย
ไม่มันต้องกลับไปทางเดิมไงต้องกลับไปทางเดิมประตูมันเปิดแล้วไงหรือ
ต้องไปทางไหนอ่ะ เอาเหรอ
อ๋อไป
เปล่า น่า
ไม่รู้อ่ะ
ใช่เปล่า
ใช่นะ
ถ้าไม่ใช่นี่หายนะ
เออฮานะ
หนึ่ง
ขำ
ไปนะ
เฮ้ยให้เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
วิ่งวิ่ง
พี่
เร็วๆเอาใครโดนตำรวจยิง
วิ่ง
เฮ้ย
โอ้
ไอ้จูนโดนตำรวจยิง
มีเหรอ มีเหรอ
ไม่รู้วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไอ้จูนโดนตำรวจยิงเมื่อกี้
มียามยิงด้วยเหรอ
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
เออ
อุ้ยเอาแต่โอ้โหไม่เข้าตาย
โอ้มันเป็นชั้นเลเซอร์นะ
เอา ใช้เลเซอร์
พี่ผมตุยแล้วพี่ผมตุยเย่นะ
วิ่งโอ้โห
ไปต่อยมันได้ไหมอ่ะ
ฮะต่อเดี๋ยว
เอาจริงนะตอนเนี้ยพูดเรื่องขี้เยอะไปกูปวดขี้แล้วเนี่ย
เฮ้ยรีบรีบจบเลยนะเดี๋ยว
เดี๋ยว
ปวดขี้จริงจังเลยเนี่ย
ขี้แตก
อุ้ยต้องรีบๆก่อนรีบก่อน
พี่จริงๆใช่ไหม เราผมตายพี่แป๊บนึง
ไปเร็วไปเร็วทุก
พี่รอผมก่อน
ทักษะการกระโดดดีขึ้นเมื่อเราปวดขี้
โอ้ย
พี่รอผม
เอาตาย
พี่รอผมก่อน
ตายเนี่ยตายล้อเนี่ย
พี่ พี่ไม่ตาย
พี่ไม้ตายแต่พี่ไม้มี checkpoint นะ
เอา
เอ้า
เรียบร้อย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 โอ้ตาย
ผมกำลังรีบ
โอ้โหโดนอีกแล้ว
อ้าว
แหมด่านแบบนี้ไม่รีบร้อนนี่พี่เปิ้ม
เออ
แหม อะตายแล้วอะไรไม่โดนทำไมมันตายอะ
ว่าไง ว่าไงเพื่อน
พี่ผมตายป่ะ
โอเคประตูทางห้องอาบน้ำเนี่ยเป็นแผนการหนีเลยแหละแต่ว่ามันถูกบล็อกอยู่
พี่ผมตายป่ะพี่
ต้องรีบไป
ผมมาแล้วมาแล้ว
โตไปทางขวาหรือเปล่าให้ไปทางขวาเหรอ
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้โหตายอีกแล้วโอ้โห
ไปเลย ไปเลย
น่าจะบันไดนู่นนะ
ไปเลยบันไดไหนพี่บันไดดีกว่า
ไปบันไดมีไหมบันไดนี้มะ
ไอจูนยังไม่มาเลย
จูนเหรอจูนไหนจูน
รอจูนก่อน
โอ้
กำลัง
ไอจูนบล็อกแรกก็ตายแล้วนะ เอ้า
เฮ้ย
เอา
มันไม่มี save ไม่ใช่เหรอมึงโดดไปทำไมนี่
อ้าวไม่มี save เหรอ
ยังไม่ได้ save ตรงนี้เลย
โอ้โหเรียวโกด
นั่นไงลำบากลำบน
ลำบากลำบนชีวิตอีกแล้วเอ้ย
อุ้ย
อ่ะ
ผมเก่งเอาพี่ผมเก่งป่ะผมเก่งป่ะผมเก่งป่ะ
ไอ้จูนมาตายตรงนี้วะไม่เข้าใจ
ไอ้จูไม่จะผ่านก็ไม่ผ่านนะเอาพี่เปอร์ก็อีก
ไหนปะ
ผ่านแล้วนะ
คอนเทนต์เหรอวะคอน
โอเค
แค่นั้นเลย
เทนต์เหรอวะ
ได้แล้ว
ชอบไหม
เอาคอนเทนต์เหรอ
คอนเทนต์
ชอบคอนเทนต์ไง
พี่เอาคอนเทนต์เหรอพี่
ไม่เอา
เอา
เนี่ยอย่าเพิ่งกวนสมาธิแป๊บนึง
ปวดหัวเลยวะ
เออพี่เปิดกาชายังเมื่อกี้พี่เติมมั้ยไม่ใช่เหรอ พี่เปิดใจ
<laughs>
โอ้ย
สมาธิคนไม่มีเลย
SS อ่ะพี่
เออนะ
SS นะ Apple ID ก็พังเหมือนกันนะเมื่อกี้อันตราย
<laughs>
กูว่าไม่ได้ไปเล่นละไม่ได้เล่นแล้วล่ะ
ว่ากูไปขี้กับไมเปอร์ยังโดดไม่ผ่านเลยจริงๆนะ เมื่อกี้นั่นรีบ
พี่ไม่ต้องรีบดิพี่จะ
รีบทำไมเล่า
โอ้ย
รีบทำไมแล้ว
ทีละอัน ต้องสอนไหมเนี่ย ดู ทีละอันหนึ่งอันสอง
ดูดิดูเขาไปอย่างรีบเลยอ่ะ
อันต่อมือ
เออจะมาเมื่อครับ
ไปรอแล้ว
ไป
งอน
รีบไปนะมาหลังแล้วรีบด้วยแหม
งอน เอ๊ะ มีกล้องวงจรปิดด้วยอ่ะ
ไม่มีกล้องวงจรปิดว่ะ
เออสวัสดีจ้า checkpoint ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
checkpoint ว่าไง
checkpoint ก่อน checkpoint ก่อน checkpoint ก่อน
เห็นจรวด เราเห็นจรวด
โอเคกาดกำลังยิงเราเนี่ย
โอ้
อุ้ยระวังเนอะ
ผมตาย
ใครโดนยิง
ผมตาย
กาดมันยิงเราเนอะ
ผมตายเลยนะผมตายแล้ว
อุ้ยแล้วกาดยังไงนี่
โอ้นี่ไงข้างบนไงข้างบนมีคนยิง
อากาศยังไงอะ
หลบยังไงโอ้ไม่รู้มั่วๆเอา
ก็วิ่งดิ วิ่งวิ่งแล้วไม่รู้ไปแล้ว
วิ่ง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 ด้วยวิ่งโอ้โหผ่านหน้าไปที่ แปลกหน้า อุ้ยโอ้โห
ไป
อ๋อนี่เหยียบได้เหรอก็ต้องไปเหยียบไม่ได้ตกใจหมดเลย
กดปุ่มครับ
ไอ้ที่ไม่กดปุ่มให้
รอ กดปุ่มนะโอเคกดปุ่ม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 
นี่เราต้องขึ้นจรวดไปเหรอ
เฮ้ยเอาโหหนีออกจากคุก
อุ้ยเอาแป๊บนึงต้องกดปุ่มไม่เอาเดี๋ยว
กดปุ่มสิวะ
ผมไหลลงแล้ว ผมไหลลงแล้วมันอยู่สะพานหาย
นี่คือแค่แหกคุกนี่คือเราต้องนั่งจรวดไปอวกาศเลยเหรอ
แป๊บนึงพี่
ผมไม่รู้แหกคุกเดี๋ยวก่อนนะสถานีตำรวจมีตำรวจใต้สถานีด้วยเหรอ
แป๊บนึงผมไปด้วยพี่ผมอ้าวไปไหนกันหมดอ่ะเอาหาย
อะไรก่อน ขึ้น
อยู่
หมดเลย
มาแล้วขึ้นได้แล้ว
บนจรวดแล้ว
ขึ้นได้มาขึ้นได้มา
อยู่บนจรวดแล้วมาเอารอหน้าจรวดรอหน้าจรวด
เดี๋ยวกำลังเดินอยู่เวียนหัวอยู่เวียนหัวอยู่เวียนหัว
จูนไหนอะ
ไหนจูนไอ้จูนอยู่ไหน
จุด จุดจุด
ไอ้บ่อน้ำเขียวอยู่เนี่ย
โบดน้ำเขียว
อยู่
เออนู่นเจอละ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 
อ๋อกำลังมาละขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เจอละ เจอละเจอละเจอละ ขึ้นมา กำลังขึ้นมานะ มันต้องไปยังไงเนี่ย
เข้าไปในจรวดไง
เข้ามั้งเข้าจรวดแหละ
เข้าไปเหรอ ไงต่อ
จูนรีบเข้ามา
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
เอาวะ
จรวดนี่ไปดวงจันทร์
เอา
เอา
ไปทำ
เอ้า
ไปทำไมไปทำอะไรดวงจันทร์
หนีไปดวงจันทร์เลยเหรอ
กูจะไปรังสิตไม่ได้ไปดวงจันทร์ กูไปรังสิต
ไปแล้ วบ๊ายบาย
ระเบิดด้วย
ระเบิดด้วยล่าสุด
ลา โอ้โหแล้วโอ้โหแล้วมาดูโอ้โห
อ้าวชิป
โอ้โห
ดวงจันทร์
ค่อยอยู่
นี่ไง
แล้วต้องไปทางไหนเนี่ยแล้วต้องไปทางไหนเนี่ยเดี๋ยว
ไซนี่
เฮ้ยโอ้พี่โดดสูงมากพี่โดดสูงมาก
นะ อู้ อ๋อโอเคก็ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่
โอเคเราชนดวงจันทร์แล้วเราต้องหาทางออกจากที่นี่
โอเคพี่ นี่ไงพี่ตรงนี้พี่คือตรงนี้ตรงตะปุ่มตะป่ำ
ตรงนี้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 นี้
ตะปุ่มตะป่ำโอ้เวียนหัวว่ะเวียนหัวนะเวียนต้องขึ้นตรงไหนตอนเนี้ย
ตะป่ำตะปุ่ม
เฮ้ยไปไงอ่ะ
โอ้
อุ้ยนี่พี่ตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยว
ทางนี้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 
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
โอ้โหนี่มัน
เอาว่ะ
ไปแล้ววิ่ง
พี่มันวิ่ง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
พี่ speed พี่ parkour map
ปากกูอีกแล้วปากกูอีกแล้ว
ปากกลัวอีกแล้วเหรอ
ไปอีกแล้วเหรอ
parkour ชิบหายผมตายแล้ว
นั่นไง
อ่ะ
บุคคลปากกวม
บุคคลผู้สาบสูญ
เฮ้ยผมได้ยังไงเนี่ยผมนี่อันดับหนึ่งของป้าตายอีกแล้ว
ปลาอะไรวะเนี่ย
อ่ะรอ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 
ปลาท่องโกปลาท่องโก
เหลือใครเนี่ยอ้าว
มา
แล้วผมยังไงล่ะล้างไม่ดี
อีพีทไง
นี่ไงเนี่ยกำลังโดดอยู่นะ
แป๊บนึงมามัน
นี่เราจะเข้าสถานีอวกาศเด้อ
มา เดี๋ยวรอก่อนรอผมตายอีกละ เอาไม่ตายดีกว่าเอารอดเฉยรอดเฉยนะ
ไหนมันเคลมว่าตัวเองอันดับหนึ่งวะ
รอดเฉย รอดเฉย
ทุเรศเลยขนาดนี้
รอดเฉย
โอ้ฟันสักทีดีไหมเนี่ย
เดี๋ยว ตรงไหนต่อไปตรงไหนอะไปตรงไหนเนี่ยชิบหายโอเคตรงนี้ โอเคได้
ปะเอ้ยอู้โดดสูง
แต่บนดวงจันทร์มีสถานีอวกาศด้วยเหรอ
ลืมไปว่าโดดสูง
ถึง
จุ๋ง
ลืมไปว่าโดนสูงใช่โอ้ยโอเคเอามีคนตาย
อ่ะมีคนตกน้ำม่วง
มีคนตายนะ
เอา สวัสดีครับพี่
จะเป็นพี่โกโร่นะ
นั่นสถานีแทนที่ดวงจันทร์ไปนี่เลยมันจะ teleport กลับโลก
จับโลกอะไปดิรออะไร
อ๋อโอเคกลับโลกไป
ไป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 
teleport กลับ
วิ่ง
ไหนวะ
โลก
เลย
อุ้ยเดินช้าจังเลย
teleport ถึง
โอ้โหมาเที่ยวดวงจันทร์ด้วย
ตูนมายัง
อื้อหือแล้วกลับ
กับโลกเหรอ
ปัญหาคือพวกเราไปดวงจันทร์แบบไม่มีชุดอวกาศเราโคตรเทพเลย
โลกกลับมาที่ไหนเนี่ย
เออหายใจยังไงก่อน
ในขณะนี้นี่
นี่อะไรวะเนี่ย
โอเคเรากลับมาที่โลกแล้ว
อ๋อกลับมาที่โลกแล้วโอเค
แต่ว่ากับดักระเบิดเต็มหมดเลยอย่าโดนมันล่ะ
โห ไปไงเนี่ยแป๊บนึงนะ
โอ้นี่กับระเบิดนี่
อันนี้คือกับดักระเบิดเหรอ
นี่ระเบิดเหรอ
กับระเบิดหรืออะไรใหญ่ๆ
ไหนวะโอ้โห
โอ้ เดี๋ยว
โอ้โหหัวกระเด็นเลยพี่
โอ้โหหัวก็ไปออกไปนอกโลก
โอเค
หัว
หัว
โอเคโอเค
ก็ไปนอกโลก
เราจะไม่ชนกับดักระเบิดแล้วกันนะ
เฮ้ยแต่หนุกดีว่ะขอชนอีกรอบได้ไหมเยี่ยหนุกว่ะ
ว่าแต่
โอ้หัวกระเด็น
ไม่ว่าแต่
มึงลองชนดูดิ
ลูกรักกับระเบิดมันคุ้นๆป่าวะ
มึงลองชนดูมึงลองชนดูหัวไม่ไปนู่นเลย เอาจริง
ลางไม่ดีอีกแล้ว
ลองชนดูอยากให้ลอง
ว่าแต่ลูกระเบิดมันคุ้นๆไหม
เหมือนอะไร เหมือนโดโด้เหรอ
เหมือนไอ้นั่นเลย เหมือนไอ้นั่นเลยไอ้นั่นน่ะไอ้ในเวียซอมบี้อ่ะ
จะสนุกดีว่ะไป
อ๋อพี่เปอร์
ว้า
ทำตามผมนะพี่เปอร์นะพี่เปอร์ทำตามผมนะกด
อ่ะ
W ค้าง
โอ้
ไปด้วยเลยบุ้ง
ไม่ขึ้นไปนู่น
เฮีย
ออกไปนอกโลกไอ้เหี้ย
อ๋อ โอเคกูเข้าใจแล้วว่าทำไม
โอ้
อ่ะ
ไม่รอแล้วกูไม่รอแล้วไปแล้วไปเลยละกัน
บอกแล้วมันสนุก
อ๋อได้ checkpoint แล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย
พอละ
หรือยังไง
เฮ้ยแล้วไปทางไหนอ่ะ
ไปตอนเนี้ยอ๋อตอนนี้ไปทางซ้ายซ้ายมือพี่ซ้ายมือ
นี่ไงมันบอกอะไร
แล้วก็อะไรวะเนี่ย
ขวาร้ายซ้ายดี
เราต้องหา speed cola
speed คนเราต้องกดได้ปะ ไม่ใช่เหรอ
ได้เหรอ
ใช่ป่าวะ
ไม่ได้ดิ
Get it from the vending machine
ไม่ใช่เหรอเอาไม่ใช่เหรอ
ต้องไปหาเหรียญเปล่า
นี่ไง นี่ไงได้แล้ว
ไปไงอ๋อต้องไปหาทางหน้าเหรอ
ได้เหรอ
นี่ไงได้แล้วนี่ไง
เอาตรงไหนอ่ะ
นี่ไง กดปุ่มกดที่ปุ่มสีเขียวๆอ่ะ
อ๋อกูได้แล้วกูได้แล้ว
เอากดแล้วนะ
แล้วดื่มแล้วไงต่อ
อ๋อนี่ไงอ๋อใครจะมาเก็บของผมไปวะ
แล้วก็ วิ่งสิครับวิ่ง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 
ประเด็นคือได้ไหม ผมเป็นคนกดไว้แต่มีคนเก็บนะ
เออ
กดใช้ยังไงอะ
กดคลิกซ้าย
เดี๋ยว เราจะหา Speed Cola ไปทำไมก่อนคืออยากให้เราแดกน้ำว่างั้นกินน้ำแก้เครียดเหรอ
อะตาย
เราจะไปกันต่อนะเราจะไม่พ้นจากฉากห้องน้ำนะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยพี่รอดได้ว่ะ โคตรเท่
ไม่ได้เหรอ
ใช่รอดได้
แต่กูได้ยินเสียงอู้นะเมื่อกี้
เมื่อกี้ผมกดชนอันหน้าเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้
เฮ้ยไม่ไปไงวะเนี่ย เฮ้ยเป็นมึงผมต้องซูมต้องซูมต้องซูม
เหยียบต้องเหยียบกระดาษทิชชู่ไป
โอเค
โอ้ต้องซูมว่ะ
อู้
โอเค
มีคนอู้
โอเค
ซูมก่อนเลยซูมก่อนเลย
โอเค โอเคแล้วก็ลงเลยเหรอลงเลยเหรอลงเลยเหรอลง
คือกำแพงเพดานมันเตี้ยมากเลยท่านผู้ชมครับ
โอ้พี่กระดูกอะไรไม่รู้เต็มเลย กระดูกไททันปะเนี่ย ผมคิดว่านี่น่าจะ
เฮ้ยไหน
รอด้วย
เป็นกระดูกของ
เฮ้ย
รอฉันด้วย
ไททัน
นี่มัน
พอเป็นปะโกยอย่างนี้ผ่านไม่ได้สักที
ฟอสซิล
อะไรนะ
ฟอสซิล
ฟอสซิลพาบาม
เนี่ยกระดูกคุณลุงพรชัย
พอฮะพรชัยเหรอ
คือใครวะปานชัย
พรชัยแล้วอันนี้ก็คุณ
ผมได้ยินบ่อยมากนะพรชัยเนี่ย
ลุงพรชัยอันนี้คือ พรชัยเยเกอร์
พรชัยเยเกอร์
ปานชัยเยเกอร์
เยเกอร์ลงไปแล้วนะ นี่แน่นี่แน่
ไปละ วันนี้มันคุกหรืออะไรวะเนี่ย
วิ่งไปวิ่งผ่านไป
เอาจริงคือมันคุกที่เวอร์มาก
จริง โอ้โหคุกอะไรมีขนาดนี้เนี่ย นึกว่าปราสาทนะ
มีขี้เนี่ยขี้สีเขียวเนี่ย
ขี้สิขี้
น้ำพิษไหมล่ะ
ผมว่า
เดี๋ยว
มลพิษ
ยังไม่ได้กิน
แล้วไปยังไงอ่ะ
เอาไปไงอ่ะอ๋อนี่ไงนี่ไงพี่
นี่ไงนี่ไงพี่
อ๋อแพ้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 
เออ
จ่อจ่อจ่อผ่านว่ะ
แพ้แพ้แพ้มีใครตกแพ้ด้วยเหรอ
มีใครตกแพ้ตายวะน่ะ พี่เปอร์
ไอ้ป้า
แพ้ เฮ้ยแพ้มาแล้วแพ้มาแล้วแพ้มาแล้วมาแล้วกระโดดทุกคน
โอ้แพ้
เออโดด เออเอามีคนตก
เอาไม่ชนมีแพ้ชน
ทำไมแผลมันเด้งอ่ะ
แพ้ชน
ใช่แพ้มันเด้งเมื่อกี้แพ้พี่เปิดเด้ง
แพ้ชนว่ะ
เอาละครับผม
แล้วทำไมแผลมันเด้ง
ตอนนี้เหลือสองผู้โชคดี คือเก่านะ
แล้วทำไมเมื่อกี้แผลเด้งวะ
มันชนไงมันชนไง
น่าจะแหลกพี่น่าจะแหลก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 
ไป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 